วันที่ 6 เมษายนใช่ไหมเนี่ยได้คืน <laughs> เมื่อวันที่23 มีนาคม 2449 นะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงของตราดรำลึกคือรำลึกถึงเสด็จพ่อร5นะที่ได้กลับคืนมาเป็นของสยามนะครับพอหลังจากนั้นนะครับพระองค์ท่านรัชกาลที่ 5 ก็เสด็จกลับนะครับ เป็นปีนะอยู่ในประทับอยู่เป็นปีกลับมาในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2450 ครับกลับมาแล้วก็คิดถึงจังหวัดตราดพี่น้องประชาชนจังหวัดตราดมากนะครับแวะจังหวัดตราดก่อนเลยนะเป็นการเสด็จประพาสครั้งที่12 นั่นเองนะครับแล้วก็มีคำกล่าวนะครับพระราชดำรัสกับพี่น้องชาวจังหวัดตราดว่า นะเราจะเป็นเหมือนที่บางท่อนบางตอนนะเราจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าตลอดไปนะย่อมยินดีในเวลาที่มีสุขและจะช่วยปลดเปลื้องอันตรายในเวลามีภัยให้ทุกข์นี่เป็นคำพระราชดำรัสจากเสด็จพ่อร.5 นะ กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราดนะพอประพาสกลับมาทางชลมารคทางเรือแล้วก็ นะไม่ใช่ประพาสนิวัตนะคือกลับสยามแล้วก็ นิวัตตราดก่อนเลยนะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็มอบพระราชทานกระบี่นะพระแสงราชศาสตรานะให้กับเจ้าเมืองคนแรกนะพระยาวิเศษ นะสิงหนาถนะเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2450 ด้วยนะครับเป็นพระแสงราชศักตราเนี่ยองค์ที่ 11 นะครับจังหวัดจันทบุรีนี้ได้รับองค์ที่ 12 นะก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนชาวตราดรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จพ่อร.5 นะครับไม่มีพระองค์ท่านในวันนั้นไม่มีตราดในวันนี้วันนี้จึงเป็นวันที่ มีเป็นจังหวัดที่ต้อนรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้นะครับด้วยนะพระปรีชาญาณของเสด็จพ่อร.5 เป็นที่ซาบซึ้งในพระปรีชาสามารถของพี่น้องชาวจังหวัดตราดนอกจากนี้จังหวัดตราดยังเป็นสถานที่ที่เชื่อมโยงกับเกี่ยวข้องกับจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินใช่ไหมฮะสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย 2310 เนี่ยนะตีฝ่าวงล้อมออกมาจากกรุงศรีอยุธยามาทางนครนายกแล้วก็แวะที่ไหนฮะ ปากน้ำโจโลนะฮะเกิดยุทธการนะทางเรือจากนั้นก็มาทาง ชลบุรีนะแล้วก็มาตีเมืองจันทร์แล้วก็มารวบรวมไพร่พลนะที่จังหวัดตราดรวมทั้งเสบียงแล้วก็เรือด้วยกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นความสำคัญของจังหวัดตราดกับประเทศไทยสยามมากนะวันนี้ก็ยินดีนะครับที่ประวัติศาสตร์ของฉะเชิงเทราแล้วก็จังหวัดตราดเนี่ยเกี่ยวโยงกันนะในนามของผู้ว่าราชการจังหวัดในนามของประธานหอการค้าจังหวัด ตราดนะครับ ทันตแพทย์หมอวิภา ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องประชาชนจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะถ้ามีโอกาส พรุ่งนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับที่นี่ก็มีหาดทรายดำนะติด1 ใน 5ของโลกนะครับ แล้วก็มี ลานตะบูนนะครับลานตะบูนเนี่ยลานตะบูน <laughs> อายุน่าจะแบบหลายร้อยปีเป็นลานตะบูน นะครับ ซึ่งที่ฉะเชิงเทราก็มีอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงแต่นี่ มันจะแผ่ล่านะครับ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงนี่ก็สวยงามเลยเขาเรียกว่าท่าแล่นแล้วก็ต้องแล่นเรือไปนะแล้วก็ยังมีสถานที่สวยงามมากมายนะครับถ้าเกิดว่า วันนี้พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วถ้ามีเวลาก็ยังไปเกาะช้างเกาะกูดอะไรต่างๆนะครับผมเองอยู่ที่นี่เนี่ยก็พร้อมที่จะต้อนรับท่านทั้งหลายอยู่เสมอนะครับแล้วก็หวังว่าถ้ากลับไปแล้วมีโอกาสเนี่ยก็พร้อมที่จะ ต้อนรับท่านทั้งหลายเนี่ยมาเที่ยวอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านณัฐพงษ์ สงวนจิตรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในโอกาสนี้ครับวันนี้ให้การต้อนรับที่อบอุ่นนะครับ
ซูมผู้ว่า ครับ ครับ ขอบคุณครับล่วงหน้าเลยครับ ได้คะแนนจากแม่งา ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านผู้ว่า
ครับเดี๋ยวเรามีหมายเลขนะครับรถที่ยังไม่มารับของนะครับ70นะครับ336916นะครับนะครับมารับ ของด้วยนะครับ สำหรับผู้ให้การสนับสนุนนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ท่านดร.บุญทองธีรประเสริฐครับ คุณจอมพงษ์ชูทับทิมนะครับคุณมงคลดำรงสุทธิพงศ์คุณวสันต์สิรินภารัตน์แสนผู้ดาบเฮลคลับครับบริษัทเชลจำกัดบริษัทไทยธาดามอเตอร์จำกัดบริษัทจักรพรรดิซาวโดยคุณสมพงษ์นำศรีเจริญสุข บริษัทผลไม้แปรรูปวรพรนะครับอาจารย์ชัยรัตน์โสธรนพบุตรคุณสาธรพึ่งชาญชัยกุลบริษัทฮอนด้าคาร์นะครับโดยท่านอาจารย์สุพัฒนพิงพงศ์ ร้านพัฒนกิจออโต้แม็กครับร้านกอเจริญวันพาณิชย์ เน็กเทคเพชรฟู้ดนะครับผู้แทนจำหน่ายอาหารสัตว์นะครับแล้วก็บริษัทเฮอริเทจฮอนด้าออโตโมบิลโดยคุณกุ๊กนะครับแล้วก็ททท.จังหวัดตราดนะครับพร้อมด้วย ในส่วนของสปอนเซอร์ด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยนะครับทุกท่านนะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับเรามีผู้ให้การสนับสนุนมากมายเลยนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้เราไป ปล่อยตัวกันนะครับ ที่หัวมังกรซีฟู้ดนะครับ เสี่ยปุณนะครับ ขอเสียงปรบมือท่านด้วยนะครับนี่นะครับอยู่ด้านหน้านะครับเสี่ยปุณนะครับขอขอบพระคุณนะครับหัวมังกรซีฟู้ดนะครับ
ครับ ท่านประธานสภา
ไปใช้บริการกันได้นะครับ
โอ้โห
ที่ตำบลคลองนานะครับจังหวัดฉะเชิงเทราของเราครับวันนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นอาหารอร่อยไหมครับ
โอ้ ท่านผู้ว่านั่งโต๊ะนี้เลยนะครับโอ้โห
อร่อยนะขอบพระคุณครับนะครับก็เป็นการคัดเลือกคัดสรรนะครับจากทีมงานนะครับในวันนี้เรามี
ครับผมได้ ครับ
เราเชิญท่านประธานจัดงานผมมาหน่อยเลยครับ
เดี๋ยวไปประกวดก่อนขอโหวตด้วยนะครับ
ท่านวสันต์ สิรินภารัตน์ครับอยู่ด้านไหนครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยนะครับ ประธานจัดงานผมนะครับพูดคุยหน่อยครับ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับดีๆก็ยกให้ทางผมนะครับถ้าเรื่อง